ตรงนี้เรียกว่าอะไรแม่ตรงที่นี่
เอ่อสะพานในไร่
อืมอ่ะแม่แม่ทำอะไรคะ
เนี่ยมาเอากระดองปูบ้านน้าอ้อน
เอามาเอาไปทำอะไรอ่ะ
เนี่ยเอาไปตกปลา
อ๋อ
เนี่ยข้างใน เนี่ยข้างใน เนี่ย เดี๋ยวพอเขาแกะเดี๋ยวเราค่อยมาเอากระดองกัน เนี่ยเดี๋ยวเขาจะแกะ
แสดงว่ากระดองก็มีประโยชน์
เขาแกะ อ่าอ่า
สำหรับตกปลาได้
ค่ะค่ะ
โอเค
เนี่ยวิธีการเกี่ยว เราจะเกี่ยวตรงที่ปากของมัน
ตรงไข่ตรงไอ้นั่นเนาะบรรยากาศบ้านๆค่ะริมทะเล
เนี่ย
กินกัน นี่
อร่อย
อืม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพอดีคุณแม่มากับรายการสาวใต้
ทำเอง
ทำเองเอ่อ กินโชว์พาเที่ยวนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วก็วันนี้เรามาในบ้านในไร่เพื่อที่ตกปลา
ตอนนี้แม่กำลังทำเบ็ดอยู่ค่ะ
อ่า อุปกรณ์เบ็ดยังไม่พร้อมเลยก็ ทำอุปกรณ์เบ็ด
ที่สำคัญวันนี้แม่จะมาตกปลาด้วยวิธีไหนแม่ที่แบบเพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็น
อืมก็ใช้กระดองปูค่ะเป็นเหยื่อล่อ นะ
อืมเดี๋ยวต้องไปดูค่ะ
ก็ เราก็ต้องโกยกระดองปูนี่แหละให้ปลาพวกนั้นที่เราไม่ต้องการปลาเล็กปลาน้อยอ่ะ
อืม
กินไอ้ไอ้กระดองปูที่มันลอยอยู่
อืม
แล้วเราก็ตกปลาชั้นล่างได้ปลาตัวใหญ่อ่านั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู
หลักการแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่านะแม่เนาะ เตรียมอุปกรณ์
อุปกรณ์เพียบ
อ่ะ
กระดองมีสองอย่าง
อ่ะอธิบาย
เนี่ยไอ้พวกนี้เราจะเราจะใช้
อันนี้ลอก
อ่าเนี่ยนี่ลอก
อ่ะเกี่ยวยังไงวิธีเกี่ยว
เนี่ยวิธีการเกี่ยว เราจะเกี่ยวตรงที่ปากของมัน
ตรงไข่ตรงไอ้นั่นเนาะอ่าโอเค
เนี่ย อ่า เสร็จแล้วก็หย่อน หย่อนลงไป ยังไม่ติดอะค่ะปลายังไม่ทันวัน มันจะเย็นๆตกปลานี้ ปลากระทงเยอะแยะเลย โอเคละ ไม่รู้มันจะ วันนี้เพิ่งหย่อน เหยื่อล่อไปเรื่อยๆ เฮ้ย
ติด
รู้สึกจะติด
ติดอะไร
มันติดอะไรสักอย่าง
อุ้ย
โอ้นี่แหละที่ทำให้เบ็ดขาด
อุ้ย
มีคน
แม่ดึงเอ็นมาเลยก็ได้ไหม
เนี่ยที่ติดมา
เอาขึ้นมาเลย
ได้ตัวหนึ่ง ไม่ขาดทุนละ
Okay.
อ๋อวันนี้มีพ่อให้กำลังใจด้วย
ได้กับตัวนึงมันติดในนั้น
พอมาถึงได้ปลาดุกเล่เลยพ่อ
เนี่ย
ไอ้ย
มันติดไอ้นั่นน่ะ
ไป
ที่เอาทิ้ง
วันนี้พ่อมาด้วยค่ะ
กับข้าวมาแล้วเยอะแยะ
พ่อมาส่งเสบียง นี่วันนี้คนส่งเสบียงวันนี้พ่อเอาอะไรมาในมือ
นี่ลำไยลำไยลูก
โอเค มาแล้วค่ะนี่มาแล้วค่ะ
บางทีมันบางทีเนี่ยมันจะติดที่ตัว
นี่
เพราะมันมากินแล้วก็ติด
มาแล้วนะคะ
ติดที่ตัวบ้างที่ปากบ้าง เนี่ยมันติดที่ตัวบ้างที่ปากอันนี้ที่ตัว อาจจะ
จับถุงไปเฮ้ยกินแล้วนะ มามาแล้วค่ะ อีกตัว ได้เรื่อยๆค่ะ
โอ้ นี่นะครับ เกี่ยว เกี่ยวแบบอ๋อ เกี่ยวใช้ปูแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อืม ต่อแล้วต่อแล้ว นั่นต่อหน้าต่อตาเลย
น้ำมันมันเริ่มขึ้นปลาเริ่มกินเหยื่อ เริ่มอีกแล้ว
ติดอีกแล้ว โอ้โห
มันติดได้ทุกที่ เพราะปลามันมันเริ่มเข้ามา เออนี่คนส่งเสบียงสามีคุณครูนะคะ
ครับ
พ่อพ่อของสาวใต้เองค่ะ
เออพ่อพ่อสาวใต้นี่แม่สาวใต้จะ
อ่าแนะนำเมนูหน่อยเอง อันนี้เป็นยำสละใช่ไหม ใช่ไหมพ่ออ่ายำสละอันนี้ปลาแนมหาทานยากนะคะ
ใช่ อืม อืม
ปลาแนม
นี่ร้านไหนนี่
นี่เขาเรียกได้พอนี่
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
กะลอจี้บัว
เลอะเลย
โรจีโรจีเออ
เออกะลอจี้กะกะลอ
คนอ่านคนใต้
อ่านี่อันนี้ได้ไหมนี่
ต้มยวน
ต้มยวนนี่ไม่รู้อะไรวะ
ไม่ใช่ต้มพม่า
อันนี้ <laughs> อันนี้ไม่รู้อะไร
นี่หัวมันขนมหัวมัน
แล้ว อ่าแล้วก็มีข้าวกล่องค่ะโอ้นี่มีนี่ด้วยนี่อันนี้
ข้าวกล่อง ไอ้นั้นเขาเรียกเมี่ยงคำ
เออเมี่ยงคำ
ข้าวต้มมัดลำไยพร้อม
ทำปลาแนม
มาค่ะทานข้าวกัน
ครับ
อืม ค่ะ บรรยากาศบ้านๆค่ะริมทะเล กินกัน นี่
อร่อย
อืม หมูกะปิค่ะนี้หมูกะปิอร่อยมากแหละ
เติมพลัง
ของแม่คะน้าหมูกรอบ อ่า <laughs> ใครกินได้ยั่วกว่ากัน สลัดทรงเครื่องค่ะ นี่นะชิมเลย
เห็นแล้วน้ำลายไหล ยกเลยใช้
มือเลย
นี่ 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 เขาใส่ถั่วบดอร่อยมาก ของแม่ ตอนนี้นะคะ
ได้กี่ตัวแล้ว
กำลัง เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
นะ
ใจเย็น
บอกว่าชั่วโมงนึงแล้วไม่ใช่
นี่โอ้โหนี่มันปู เดี๋ยววันจะทำให้ดูนะ
ทำไมทำไมเหยื่อนี้ไม่ได้ครับ
โอ้มัน
ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ
มันปูล้วนๆ
แบ่งดีแบ่งตัว
ได้มา ไม่ได้อันนี้ก็ไม่รู้จะได้ไหนแล้วแหละ
ตกด้วยกระดองปู
อันนี้มันปูล้วนๆอิจฉาเอ้ยอิจฉาปลาได้กินมันปูอันก้อนเนี้ย
เมื่อกี้แม่ตวัดเอาตวัดเอาเลย
ปลากระทงเต็มเลยอะ ทุ่นมันไม่ขยับเลยอะ
ตวัดขึ้นฝั่งนู้นเนอะ
ได้ละจะเอาขึ้นละ
ถูกขึ้นเลย
มันกินง่ายไงมันละลายไง
ฟังเสียงจังหวะ
ทำไมเนี่ยนี่
จัดบุฟเฟ่ครับ
งานตั้งดึงเด็ดมาแล้ว
งั้นเราต้อง เราต้องยั่วมันค่ะ
อ่าจัดบุฟเฟ่ก่อน
ยั่วด้วยกล้ามด้วยเศษปู เรายั่ว ล่อมันก่อน
อ๋อเดี๋ยวไม่ต้องยอมมา
ล่อมันมันจะได้มี
อิ่มพอดี
มันจะได้มีกลิ่น
จะได้อิ่มพอดี
ของ
นู่นของจริงครับ
ตังได้แล้ว
ฝั่งนู้นตวัดเอาตวัดเอา
อยู่ไหนไม่รู้ อ้าวฝั่งนี้กระดองหายอ่า
ฝั่งนี้
เอาใหม่
สองลุมหนึ่ง
กระดองมัน <laughs> มันปู
โอ้โห
อยากกิน
เอาแข่งกันแข่งกัน
เดี๋ยวเราสองคน
ฝั่งนู้นฝั่งนี้แข่งกัน
อืมตอนนี้ส่ง ส่ง มือหนึ่งลงไปก่อน
มีมือวางลงละ
มือวางมือวางวางไว้ตรงนั้น
เอออย่าดูถูกอย่าดูถูก
ถูกเป๊ะอดินู่นฝั่งนู้นได้อีกแล้ว
ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปไปตกฝั่งนู้น
โอ้ มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
เกี่ยวดิ ปลาอยู่
ดึบๆก็ขึ้นเลยแล้วตัวเองดึงอย่างนั้นมันจะขึ้นให้ตัวเอง
ไม่ใช่ปลาอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวไปไปฝั่งนู้น
ไม่เกี่ยว
มาตะ
เชื่อแอนดิ
ต้องใส่ใส่ใส่หมวกตา
เอาดูนะใครได้ก่อน
อ่ะอ่ะ
โอเคแล้วโอเคแล้วตรงนู้นโอเคแล้ว
โอเค โอเค
โอเคแล้ว
สาวใต้เยยอมแพ้สาวใต้
สาวใต้
ทำไมนานๆจังวะ
โอ้โหแล้วดูดึงเบ็ด จัดบุฟเฟ่ครับ
ไม่ได้มันยังไม่
ไม่ต้องต้อง แต่วัดทุกครั้ง เพราะว่าไม่จำเป็นต้องตาผ้า
ตอนนี้
บางทีมันมาเอาอมอยู่
อ๋อเต็งเต็งล่อเหยื่อให้แม่ตกใช่ไหม อืม
เนี่ยเขาเขาต้องตวัดทุกครั้งบางทีเดี๋ยวมันติดตรงไหนก็ได้
อืม
ไปเอาหมวกก่อนดีกว่ามันร้อน
แบบบุฟเฟ่ต์
โอ้ยผ่าตั้งหมดราคาเลย
ฝีมือเองอันนี้ของแอนใช่ไหมแม่
แอนซื้อแอนซื้อ
อันนี้ของน้องแอนนะ
แอน
ของสาวใต้
ระวังแทงนะแทงไม่ได้
สาวใต้
เราถือมาดีถือ ก็ดีมันเกลืนแต่ไม่เกลืนมาได้
นี่
โอ
มาแดด
สาว้ใต้ค่ะ
สาวใต้ตัวเดียวชนะเลิศเลย
แม่เอามาใส่ไหม
โอ้โห โอ้นี่ตัวใหญ่นะเนี่ย
นี่นี่เมื่อกี้ไม่เห็นหน้าแอน
เราตายทีเดียวชนะเลิศเลย
หนูบอกเลยว่าหนูมาตกปลาใหญ่ ได้ปลาดุกทะเล
โอ้นี่ เบ็ดฝรั่งยังไม่ได้เลยนี่เบ็ดไม้ไผ่นะเนี่ย
เดี๋ยวให้แม่นั่นเต้ระวังมันดีบนะให้แม่ทำ
ฟังก่อน
เกินก็ไม่ดี
อ๋อใช่ไหมครับ
เอานะ
ไม่เหลือเกินก็ไม่ดีเดี๋ยวเอาตามยาวดีวะ
เอาแม่เอาปลาดุกออกก่อนไหมครับเอานี่ออกก่อน
เฮ้ยแม่มานี่ก็
แม่
โอ้ปลาดุกทะเลว่ะ
ขอยานะมันแทงนะพ่อเป็นไงวันนี้ฝีมือสาวใต้ได้ปลาดุกทะเล
ก็เดี๋ยวพาไปแกงส้มตอนเย็นอร่อย
อ่า <laughs> ครั้งแรก
พาไปแกงตอนเย็น
ครั้งแรกเลย นี่ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่เล็กด้วย โอ้ตัวใหญ่นะแม่เนาะ
ประมาณสี่ขีด
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
เห็นชาวทะเลบอกว่าประมาณสี่ขีด
แม่ไม่ซื้อปลาดุกให้กินแกงส้มหน่อไม้กินสักที
อ่าเมื่อกี้น้องแอนตกได้ปลาดุก
ใช่ค่ะ
ทะเลใช่ไหม
เรือเห็นเขาว่าตัวประมาณเกือบครึ่งโลค่ะเห็นพี่ที่เขามาเป็นชาวประมงอยู่แถวเนี้ยเขาเห็นไซส์แล้วเขาบอก
อ่าแล้วน้องแอนใช้เหยื่ออะไร ขี้โม้ไปสามวันนะ
<laughs> ไม่รู้มายังไงงง
อะไรอ่ะเอาเอาให้เพื่อนๆดูหน่อย
เป็นเป็นกระดองปูค่ะ กระดองปูที่ชาวบ้านเขาเขาแกะเอาเนื้อไปแล้ว แล้วเราก็ไปขอพวกเศษกระดองมา
อืม
แล้วก็มาตกดู
ครับอันนี้แม่เป็นคนสอนเนาะ
แต่อันเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ตกปลาหมอแก้มดำกันค่ะ
อืม
แต่ของแอนเมื่อกี้ไม่รู้ว่า ฝีมือหรือ <laughs> หรือว่าปลามันมาชนชนกระดอง <laughs> แล้วแล้วมันก็เลยกินเบ็ดเข้าไป
กินเนื้อ
มันน่าจะกินเนื้อตรงเนี้ยค่ะเนี่ยเนี่ย
อ๋อมามาตอดมามาตอดกินเนื้อหน่อยโชว์หน่อยโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย
ปุ๊บอ่าตรงตรงหัวมันเนี่ยเนื้อมันจะอยู่ตรงตรงปาก ตรงปากเนี่ย
อืมแต่จริงๆปลาดุกมันไม่น่าจะมากินแบบนี้ได้เนาะ
เนี่ยเนี่ย ใช่ใช่แต่ฝีมือไง
แต่ก็ อ่ะ
เรือพายนู่นมีเรือพายก็มี
<laughs> แต่ฝีมือไง
อื
เออพี่
ม ฝีมือ
พี่ดุนได้สักตัวยังเนี่ยเนี่ย
ฝีมือหรือแบบว่าปลาดุกตัวนั้นมันตาบอดวิ่งมาชนนะ
นี่ไง มันมากินเนื้อตรงเนี้ยเนี่ยที่เป็นปากตรงเนี้ย
อ๋อเป็นมันปูนะ
ใช่
เป็นมันปูของมัน
เห็นแล้วคนก็ยังอยากกินเลยนะ
เออเมื่อกี้ยังตกใจอยู่แล้วที่สำคัญมันคือคันไม้ไผ่ด้วยนะ
นี่ คันไม้ไผ่
มันไม่น่าจะเอาอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
นั่นไงแม่ก็กำลังตกคันไม้ไผ่ค่ะ กระดองปูได้เกือบเต็ม
อืม
ได้ปลาหมอแก้มดำเกือบเต็มลังแล้วอะเดี๋ยวค่อยไปดูตอน
นี่เราก็ นี่
สรุปผลอีกทีนึง
อ่า แต่ตอนนี้เราตกมาก็ประมาณสักสามสี่ชั่วโมงได้ไหมสัก
สามชั่วโมงไม่ถึงสี่
สามสี่ชั่วโมงอะ
อืม
แต่เราไปดูตอนนี้กันนะว่าเราได้เท่าไหร่ละ
ไปดูลองไปดูให้ให้แม่
แล้วไปดูปลาดุกของ
ของแม่
น้องแอนได้ตอนนี้คือ แม่ตกได้เยอะมาก นี่นะครับ
ได้เรื่อยๆโอเคโอเค
กระดองปู ใช้กระดองปูแบบนี้ตก
ค่ะ
แล้วนี่ดู
ผลงาน
โอ้โห ผลงานปลาดุกตัวนั้นยังยังเป็นอยู่เลย
ค่ะ
แต่ก็อันตรายนะครับ เดี๋ยวเงี้ยมันแทง โอ้โหนี่เยอะมากเยอะมาก
เอาเอาออกแล้ว
เยอะมาก
เงี้ยงเอาออกแล้ว
ออกแล้วใช่ไหมครับปลาดุกทะเล
จ้ะ
นี่นี่
อ๋ออ๋อ
นี่มาแล้ว
เรื่อยๆ
มาเรื่อยๆ ส่วนน้องแอนตั้งแต่ได้ปลาดุกตัวเลตัวนั้นแล้วก็
อ๋อแอนโตแอนเน้นตกปลาใหญ่
อ๋อ
อ่า
ปลาดุกนี่นานๆได้ที
อ่า
<laughs>
แล้วก็คือแบบเป้าหมายต่อไปนี่สนใจปลาอะไร
ปลาปลาฉลาม
อุ้ย
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นอยากได้ปลากดอ่ะปลากดทะเลอ่ะเพราะว่าอร่อย
อะไร อืม
อืมเอาไปแกงส้มนะคะอร่อย
อะไรอ๋อปลาดุกได้แล้วต่อไป
ปลาดุกทะเลแกงส้มก็อร่อยค่ะแกงส้มหน่อไม้
ปลาดุกปลาดุกได้แล้วก็จะเอาปลากดบ้าง
ปลากดบ้างเลือกเลยค่ะแอนของแอนเลือกเลย
อ๋อเดี๋ยว ส่วน อืมเลือกเลยช้อปปิ้งเลย
อ่าเลือกเลยอยากได้ปลาอะไร
อ๋อเหมือนแบบว่าไป
<laughs>
<laughs> ปลาปลาร้าปลาแม่บอกเอาปลาร้าละส่วนผมนะครับนู่น
ยังไม่ได้สักตัวค่ะ
ยังไม่ได้สักกระตัว วางเบ็ด
ยังไม่ได้สักตัวค่ะ
วางเบ็ดเอ่อลอกไว้ครับ
เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีกทีค่ะปลาอะไรคะเนี่ย
ผม ปลากดใช่ไหมแม่
ปลากดทะเล
ปลากดทะเลจ้า
ในที่สุดก็ได้จากที่พี่ดุลรอมาตั้งนาน
โอ้โหได้แล้ว
ได้แล้ว
อันนี้แม่บอกว่าเป็นปลาบูครับ ตัวใหญ่อยู่นะ
ไปดูปลายปลาดิ
โอเค
แต้มที่อะไรเนี่ย
หายแต้มแม่
แล้ววันนี้จะเอาไป
อืม
ทำเมนูเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวทอดปลาบูนี่ทอดปลาหมอแก้มดำทอดนี่แกงส้มกับหน่อไม้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแกงเดี๋ยวทำแกงเลยปลากดกับปลาดุกเนี่ยสามสี่ตัวเดี๋ยวแกงส้มแกงส้มหน่อไม้ของแม่รู้สึกจะมีได้ปลาดุกตัวนะอย่างเงี้ยของแม่
แล้ว นี่
แน่เนี่ยตอนนี้
ดูดูไซส์นะคะ
เนี่ยดูไซส์
ตัวนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย
นี่นี่นี่ของของแม่น้องแอน <laughs> อันนี้ของน้องแอนน้องแอนตัวโตของแม่ได้ตัวเล็กแต่ก็เอาละ
อ่าเอาละค่ะ
ได้หม้อละเนี่ยปลากดนะปลากด
หาเองค่ะปลาธรรมชาตินะแม่เนาะ
ปลากดปลาดุก
ปลาธรรมชาตินะคะเนี่ย
โอเค
เนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยโอ้ยช่วยกันตกอย่างสนุกเลยเนี่ยสามสี่คนนะโอเควันนี้
โอเค
โอเควันนี้ผ่านนะแม่เนาะเดี๋ยวเราเอาไปแกงส้ม
ผ่าน โอเคค่ะ
จ้า
ได้เยอะแยะเลย